สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
พายุฝนเคลื่อนเข้าอีสานเตือนฝนตกหนัก ห้าสิบ จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ดนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้บ่าวกบจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน ฝนตกหนักถึงหนักมาก จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือนเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันนี้ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกนาฬิกาของวันอาทิตย์จนถึง หกนาฬิกาของวันจันทร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดลำปาง แพร่ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เลย หนองบัวลำพู เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ราชบุรี ชุมพร พังงา เลย หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม บ่าวกบจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ